มาติดตามการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเบตงกันบ้างค่ะ โดยที่อำเภอเบตงนะคะตำรวจสภ.เบตงได้มอบแผ่นสังกะสี และร่วมกันซ่อมแซมต่อเติมบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ที่ตำบลธารน้ำทิพย์ค่ะ หลังจากที่อยู่ในสภาพบ้านนะคะ เก่าแล้วก็ทรุดโทรมค่ะ พันตำรวจเอกจิรวัฒน์ดูดิง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตง พันตำรวจตรีอดุลกูวะ สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เบตง พร้อมชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์สภ.เบตง ออกพบปะเยี่ยมเยียนผู้นำชุมชนประชาชน ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลธารน้ำทิพย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พบปะพูดคุยนายอับดุลอาดริดกาเซง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 สอบถามถึงปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน เรื่องที่ต้องการให้ตำรวจเข้าให้การช่วยเหลือเพื่อการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน พร้อมทั้งมอบสังกะสีเพื่อต่อเติมบ้านแก่ชาวบ้านจำนวน 30 แผ่น หลังจากที่บ้านอยู่ในสภาพเก่าและทรุดโทรม เกิดการรั่วซึมช่วงฝนตก ทางตำรวจชุมชนสัมพันธ์สภ.เบตงค่ะ มีฝีมือทางช่างได้เข้าการช่วยเหลือ ตอกแผ่นสังกะสีทำผนังบ้าน แล้วปิดรอยรั่วซึมสังกะสีหลังคาบ้าน สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ยากไร้ได้มีที่อยู่อาศัย พร้อมทั้งได้พูดคุยและให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยที่อาศัยภายในบ้าน ด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็กล่าวว่าบ้านของลูกบ้านรายนี้ค่ะผุพังไปตามสภาพ เวลามีฝนตกลงมานะคะ ก็ได้มีการรั่วซึมเป็นอย่างมากค่ะ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เบตง เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ขอบคุณในการเข้าช่วยเหลือดังกล่าวด้วยค่ะ